สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เป็ดหูหมี Channel นะฮะยังอยู่เกม ROV นะครับผมในซีซั่นที่ 14 นะครับ Solo Rank เกมนี้เหมือนจะมีประเด็นนะครับ เนี่ยพิมพ์เต็มนะครับผมตอนแรก คนที่ระบบ gen ให้เป็นตำแหน่งป่าเนี่ยเขาขอเล่นตัวอีลันดอร์นะครับ jungle นะครับแต่ว่าคนสุดท้ายเขาแบนนะครับผม แล้วก็ อิลูเมียก็พิมพ์นะฮะ
Opponent's turn to pick.
โอ้โห เนี่ยครับผม เละแน่ๆนะครับ
10 seconds remaining. Welcome to Arena of Valor.
โอเคมาลุยกันนะครับผมใช้ Yorn นะฮะในเกมนี้นะครับ
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
Yorn skin เช่า <laughs> โคตรจนนะครับผม โอเคโอ้โห
Prepare to engage.
เริ่มต้นมา ก็ทะเลาะกันแล้วนะฮะ ใจเย็นนะครับพี่แกร้อนแน่นอนนะฮะอิลูเมียนะครับน่าจะหัวร้อน
Turn off the lights.
มูลาด ไวโอ รอบนี้เนี่ยผม ยืนยากนะครับแท้งไม่มีนะครับผมแต่ละตัวเนี่ยคือเข้าปั๊บออกเลยแน่นอนนะฮะผมยืนแช่นานๆเนี่ยตายอย่างเขียด โอเคครับผมซิลบอกตั้งใจเล่นนะครับแค่นั้นเอง มาดูกันนะครับผม กบหลุด สวย first blood แรกครับผม ดีแลกมานะครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยนะฮะ skill มันเนี่ย ซีซีแบบโอ้โหไม่ชอบเลย <laughs> โอเคครับผมวอลบูส
I'll give you a head start.
เป็นบูสตีไวนะฮะ เกมนี้เนี่ยต้องรีบจบไวนะครับผมถ้าเกิดว่า late game มาสู้ยากแน่นอนนะฮะ fight 5-5เนี่ยนะครับ สู้ยากจริง ทีมบางนะครับผมไม่มีตัวยืนนะครับ
Army of one.
โอกาสตายมีสูงมากนะครับเวลาป่าเข้านะครับแล้วตัวยืนไม่มีในวงไฟเนี่ย ถ้าพลาดมาจบอ่ะ สุดยอดอิลูเมียครับผมเก็บคิวไม่ได้ฮะต่างคนต่างไม่ยอมแพ้กันนะครับผมซับให้กับแฟดนะผมรู้แล้วว่ามูลัดจะมา เอาว่ะ
Calling an airstrike.
ไม่ได้เล็งไว้ดักหน้านะโอ้โหพลาดเลยผม ไม่รอดครับผมมาเยอะนะ
An enemy has been defeated.
ฮะมาสี่อิลูเมียฟลิกกะจะไปคิวนะ
An enemy has been defeated.
สวยโอ้โหเดอะแฟตเอาเรื่องว่ะ โคตรโหด คือเขาเล่นดีนะฮะ
Executed.
เดอะแฟลตนะครับแล้วก็อิลูเมีย มัง
An enemy has been defeated.
สวยซิล โอเคเดี๋ยวผมไปเติมเลือดนะฮะ ก็
An enemy has been defeated.
คือ
Never hesitate.
อิลูเมียเขาไปหาเรื่องก่อนนะประเด็นนะ <laughs> โอเค
Turn off the lights.
ต้องรอดูกันยาวๆนะฮะถ้าเกิดว่าพลาดขึ้นมาเนี่ยไม่รู้จะโดนหรือเปล่าโอ้ยเต็มๆเลย แม็กซ์มานะ
An enemy has been defeated.
โอเคโหคิวอีกแล้วว่ะ
An enemy has been defeated.
เราต้องให้เกียรติกันนะครับผมอย่าไป เหมือนรู้นะครับว่าเขาจะเล่นกากนะครับบางทีเราไม่รู้หรอกนะครับว่าเราเจอผู้เล่นที่กากหรือเก่งนะฮะ แต่ก็ต้องรอดูผลงานเขาก่อนนะครับผมว่าเขากากจริงหรือเปล่า เนี่ยก็เล่นดีอยู่นะครับ
An enemy has been defeated.
สวย มุลัดจะมาครับผมซับให้กับแฟลตสวยครับผม
Retreat!
เดี๋ยวผมกลับไปเติมมานานะฮะมานาหมดไม่กล้าเล่นนะครับผมสกอร์ตอนนี้ 90 นะฮะส่งมาดีเลยนะครับเวลาในเกม4นาทีครับผมเอ้ย3นาที40วิ เอาเรื่องมาดูดิ ดูการ combo กันนะฮะระหว่างอิลูเมียกับแฟลตครับผมเนี่ยทะเลาะกันเมื่อตอน
Ultimate.
draft ฮีโร่นะฮะ
An ally has been defeated.
<laughs> พี่แกเล่นดีนะฮะสองคนนี้นะครับแต่ว่าต้องลด นะฮะ คำพูดคำจาหน่อยนะครับผม แต่มันก็มีนะบางทีปั่นก่อนเล่นเกมนะฮะปั่นแบบว่าให้หัวเสียนะฮะ แล้วทำให้แบบเราฮึกเหิมนะมันก็แล้วแต่คนนะ 11ครับผมสกอร์ในเกม สวยงามเหลาป้อมต่อ
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย โอ้โหซิลก็เล่นดีนะฮะแก๊ง
Ultimate.
เลนผมดีมากนะครับแจ่มแมวเลย
An ally has been defeated.
ตอนแรกนึกว่าจะเละแล้วนะฮะ โอเคครับผมคลิปหมด
Never hesitate.
จอก มีประเด็นครับผมเลนบนนะฮะ Wonder Woman นะครับผม อย่างวะ
Ultimate.
เหลาป้อมครับผม โอ้ยเนี่ย skill ดีแลก
Down.
เหลาป้อมครับเรื่อยๆฮะ ไปละเพื่อน มานาหมดแล้วเพื่อน โอเคผมถอยแล้วนะ
Onslaught.
ต้องวิ่งมารับแฟลตนะฮะแฟลตไม่ยอมถอยสักที
Onslaught.
ถอยเพื่อน ดีนะมีสปิน
Ultimate
โอ้เรามานาไม่มีนะฮะแค่วิ่งไปป่วนๆโอเคเดี๋ยวกลับไปเติมมานาเติมเลือดนะฮะ เดี๋ยวผมมาดัน เลนบนต่อ ไถป้อมอย่างเดียวนะฮะ Yorn ถ้าผมเล่นนะ <laughs> อย่าบวกนะเพื่อน เลือดลดเหลือน้อยมาก แป๊บหนึ่งเพื่อน ขอมังกรแป๊บเพื่อนโหแม็กไปแล้ววะ โอ้ยเพื่อน
Executed.
สวยครับเหลาป้อมต่อฮะ ช่วยเพื่อนไม่ทัน
An ally has been defeated.
จริงๆแล้วเนี่ย เราน่าจะมาเอาป้อมก่อนแล้วก็ค่อยเอามังกรเฮ้ยดีแลกมาชิบหายละตาย
You have defeated an enemy.
โอ้ย เพื่อนไม่น่าเลยนะฮะเอาในป้อมนะ ครับ
You have been defeated.
คลิปไม่มีเลือดเนี่ยไปฝึกมาใหม่นะ ทันปะเนี่ย โอ้ยสวย ไบโอวิ่งไปเข้าทางแฟดนะฮะผมแตกเรียบร้อย หมดได้ชื่นชมผลงาน
You have been defeated. Double kill!
เล่นดีว่ะ
An enemy has been defeated.
ทีมรอบนี้เล่นดีมากนะฮะสามัคคีกัน ในเกมนี้ยังไม่พิมพ์เลยมีแต่ผมพิมพ์นะฮะแล้วก็ผมก็ รั่วนะฮะกากอยู่คนเดียว โอเคนะ Yorn ของเรา มูลานมา ว่าจะดักตบไบโอสักหน่อยนะฮะมูลานมาเฉย โอเค
An ally has been defeated.
หาตังค์แป๊บหนึ่งครับผมนะฮะรู้สึกว่า damage ยังไม่จัดจ้านเท่าไหร่ เดอะแฟลตเอาอีกแล้วว่ะ โอ้โห Legendary นะฮะ
Legendary!
The Flash ฮอกแอร์นะครับผม โหดจัด 20-9 นะครับผมสกอร์ในเกมอะไรในเกมจะ10 นาทีแล้วครับ ของจริงว่ะ โอเค โห ไล่ยับอะ The Flash เดี๋ยวผมดันคีปให้แล้วกัน
An enemy has been defeated.
สวยงาม ปรับ แตกโอ้ขอคิวบ้างกับเพื่อน
You have defeated an enemy.
โอ้โหวันเดอร์เนียนครับผมเลนบน มาแลกกันนะเพื่อนแลกกัน ใครไวกว่าเพื่อนมาจัดมา
Your team has destroyed a tower.
ไม่ทันกินผมอะ ผมไว กว่าเพื่อน
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
โอเคครับผม mid lane เหมือนคลิปเข้าฮะ ซอยฟรี e-sport ครับผมเรียบร้อย2 ป้อมครับผมเนาะ
An ally has been defeated.
วันเดอร์เขาไปเนียนเลนบนนะฮะเพื่อเรากลับไปหมดแล้วนะครับ
Your team has destroyed a tower.
def ป้อมได้ ตีไม่ทันหรอกนะฮะวันเดอร์ damage
An enemy has been defeated.
มันไม่ได้เยอะ เท่าไหร่
I'll give you a head start.
เวลากด solo rank นะครับแล้วเจอเพื่อนร่วมทีมเล่นเป็นเนี่ยรู้สึกว่า เล่นสนุกนะฮะเล่นเพลินนะครับผม โอเคผมเอา dark เลยนะ แต่ก็มีด่ากันบ้างนะครับผมตอน draft ฮีโร่นะเกมนี้เนี่ย แต่ว่าตอนเล่นจริงเนี่ยก็โอเคนะครับผมเล่นโหด แล้วก็ค่อนข้างที่จะสามัคคีเล่นเป็นนะฮะ คือถ้าเล่นเป็นนะฮะ skill ปาก มีบ้างก็ไม่เป็นไรนะผมว่านะ บางทีเขาอาจจะแบบ skill ปากกับ skill play พอๆกันนะฮะก็คือ ปากก็เก่งฮะเล่นก็เก่งเนี่ยนะครับโอเค ยวนๆไปนะ
An enemy has been defeated.
โอเคครับผมโหเกือบแตกยืนซอยเลย ไม่อยากหนี
Your team has destroyed a tower.
ขอป้อมจ้า 26-10 นะฮะสกอร์ในเกมนะฮะ The Flash ล้วนๆนะฮะสกอร์นี้ ยอด ปั๊บเขาให้ครับผม last shot หน่อย
Defeated an enemy.
อีกตัวหนึ่งแล้วกันเรียบร้อย ไวโอก็ไม่น่ารอดเสร็จเราครับผมหรือเปล่าโอไม่ได้
Down the middle lane.
โอเค เราป้อมต่อเฮ้ย เรียบร้อยก่อนแตกครับผมมูลาด จบนะฮะ solo rank ใน rank com นะฮะมาละ yorn นานๆทีลงนะครับผมเพราะว่าเวลาเลือก yorn ทีไรโดนด่าทุกทีนะฮะแต่เกมนี้ไม่โดนด่า โอเคเลยนะครับชนะต่อเนื่องนะฮะ solo rank โอ้ย MVP ด้วยนะฮะฮอกแอร์ สุดยอด เดี๋ยวไปดู damage นะฮะว่ายังไง โอ้โหค่า11ตัว สุดยอดบ้าไปแล้วนาย โอเคเอาเรื่องว่ะนี่ผมเล่น yorn sup นะเนี่ย <laughs> assist 13นะฮะโอเคครับผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะสวัสดีครับ
You got to hop in the three. You got to hop in the three.